250 บาทนะครับ เท่าเดิมนะครับ พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ นี่ครับ ราคาเดิมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดลาบเล็กนะครับผมของลุงเหรียญนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้ราคาเดิมนะครับ250 บาทนะครับผม แต่ว่ามันมีความพิเศษคือชุดนี้นะครับ2 4 6 7 เล่มนะครับ ได้เก็บงานขึ้นมาใหม่นะครับ เก็บคมเก็บงานขึ้นมาใหม่นะครับ ดีกว่าเดิมนะครับ แต่ยังราคาเดิม 250 บาทนะครับ ย้ำนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับ2 4 6 7นะครับ ชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับ7เล่มนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดจากเล่มที่ยาวที่สุดนะครับ 10.1 นิ้วนะครับ ตัวนี้เล่มที่สั้นที่สุดนะครับ จะอยู่ที่ 8.9 นิ้วนะครับ นะครับ ความกว้างโดยประมาณนะครับ จะอยู่ที่ 1.9 นิ้วนะครับ 1.9 นิ้วนะครับ นี่เก็บงานเก็บคมขึ้นมาพิเศษเลยนะครับทำคมบางนะครับ เดี๋ยวทดสอบความคมดูนะครับ250 บาทนะครับ เนี่ยครับ คมหวานๆเลยนะครับ หวานจริงๆครับ นี่ครับ250 บาทนะครับ นี่สั้น ก็น่ารักดีนะครับ ตัวสั้นๆเนี่ยครับ โอ้ยหวานจริงๆครับเนี่ยครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ250 บาทนะครับ เท่าเดิมนะครับ พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ นี่ครับ ราคาเดิมนะครับ มีอยู่แค่7เล่มนะครับ ที่เก็บงานขึ้นมาใหม่นะครับ คมหวานคมบางๆนะครับ นี่ครับ คมมากนะครับ ไม่แนะนำให้ไปฟันไม้เนื้อแข็งฟันไม้ใหญ่ๆเลยครับ ฟังชื่อครับมีดลาบครับมีดทำครัวครับ ถ้าจะไปตัดกิ่งไม้ตัดได้ครับ แต่ว่าตัดกิ่งเล็กๆ ไม้ดิบได้ ไม้แห้งอันเล็กๆได้นะครับ เท่าแขนนี่ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ มา โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ นะครับ มา250 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สนใจ รีบเลยนะครับ มีแค่7เล่มนะครับ สวัสดีครับ